จะทำข้าวฮาง ข้าวฮางฮอนกฮูกสระอางองูนะคะ ตอนแรกก็ต้องเอาข้าวเปลือกมาแช่น้ำก่อน มาแช่น้ำก่อนนะคะ อืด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 นี่ข้าวเปลือกมาแช่น้ำอย่างนี้ ทำกินเองค่ะ ทำกินเองนะคะ อ้าว แต่สกปรกไปหน่อยนะคะ ตรงนี้บริเวณนี้ เพราะว่า เอ่อโรงงานนรก <laughs> โรงงานสวรรค์ เอาใหม่ดีกว่า โรงงานใหม่นะคะ โรงงานใหม่ เออแม่ผอต้องทดลองก่อน ก่อนที่จะไปให้เด็กทำเป็น เป็น อาชีพและมีรายได้ ข้าวฮางค่ะ กิโลหนึ่งถ้าทำแล้วก็จะประมาณ แปดสิบบาท อันนี้ข้าวเจ้านะคะนี่ข้าวเจ้าอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพของแม่ผอนี่ค่ะ แช่หนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบ แล้วแช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สารกาบ้าก็จะออก พอสารกาบ้าออกแล้วก็เอาเอาไปนึ่ง นึ่งให้สุกแล้วก็ตากแดดอีกสักสามวัน แล้วค่อยเอาไป กระเทาะเปลือก กระเทาะเปลือกนะคะ ก็จะ ดูรกๆหน่อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เอ่อ ล้างน้ำนะ เอ่อ ไอ้ข้าวที่ ที่รีบๆ ที่ไม่เต็ม ก็จะฟูขึ้นมา เราก็จะตักทิ้ง ทำไมขายกิโลละ แปดสิบบาททราบหรือยังคะ ว่าข้าวหนึ่งถุงนี่จะได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะว่าข้าวที่ไม่สมบูรณ์ที่ลอยขึ้นมาเนี่ย เราจะตักทิ้งให้หมด นะคะ เยอะขนาดนี้เลยทีเดียว ค่ะ เอ่อ ก็แช่ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ชั่วโมง แล้วก็ค่อยนำมานึ่งนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนึ่งแล้วจะเล่าให้ฟัง ตอนนึ่งแล้วจะเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้เอา เอาข้าวที่ลอยน้ำทิ้งก่อนค่ะ